สวัสดีค่ะพี่คะ
สวัสดีค่ะน้องหมิวคะสวัสดีกับ เดือนแห่ง การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ
ใช่ค่ะ
ในเดือนกรกฎาคมนะคะเราก็เดินทางกันมาเกินครึ่งปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างรวดเร็วนี่ใกล้จะฉลองปีใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
มันจะเร็วไปไหนเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็ เติบโตกันมานานนะคะโดยเฉพาะร่างกายนะคะเติบโตมากเลยนะคะกลับมาพบกันกับรายการ
สร้างฝันสร้างคิดภาษาน่ารู้ค่ะ
ค่ะไทยใหญ่และกะเหรี่ยงนะคะกับ EP นี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
EP ที่เราจะมา10คำศัพท์นะคะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนาะสิ่งแวดล้อมนี่คือตอนนี้เราต้องช่วยๆกันมากเลยเนาะเพราะว่าอะไรคะ
สิ่งแวดล้อมค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือฝุ่นควัน
ใช่ค่ะ
มลพิษใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดูเสียงพี่เอ็มสิคะเนี่ยค่ะเป็นหวัดเนื่องจากว่าอากาศมันไม่ค่อยดีอะค่ะอากาศมันแห้งเนาะแล้วก็
ใช่ ค่ะ
น้องหมิวชอบฤดูอะไรคะ
ฤดูหนาวค่ะ
ค่ะส่วนพี่เอ็มชอบฤดูที่ฉันเหงาค่ะ
อืม
<laughs> จะได้มีคนมาดูแลนะคะเพอเจอไปใหญ่แล้วค่ะกลับมาเรื่องสิ่งแวดล้อมดีกว่าคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะคำแรกเลยนะคะที่เราจะต้องไม่รู้ไม่ได้นะคะคือคำว่าขยะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขยะ เชิญค่ะน้องหมิวของพี่เอ็มสิ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพอพูดเรื่องขยะละมึนค่ะขยะนะคะภาษาไทยใหญ่ค่ะขี้เยอะขี้เยอะค่ะ
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะตาซือค่าค่ะตาซือค่าค่ะ
ค่ะคำที่สองค่ะมีขยะแล้วก็บางทีที่บ้านน้องหมิวกำจัดขยะยังไงคะ
เผาค่ะ
อ้าวน้อง <laughs> เราอยู่ศูนย์ ICT นะคะเราจะเผาขยะไม่ได้นะคะพี่เอ็มหงุดหงิดมากเลยค่ะเวลามีใครเผาขยะเนาะเพราะว่ามันรบกวนใช่ไหมคะ
ค่ะ
กลิ่นเนี่ยมันควบคุมไม่ได้เสียงนี่เรายังทำห้องเก็บเสียงได้เนาะแต่กลิ่นหรือควันเนี่ยค่ะมันควบคุมให้มันอยู่เฉพาะในบ้านเราไม่ได้มันก็ลอยไปใช่ไหมคะเผาตรงนู้นอาจจะเหม็นถึงตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ้านใครเผาเหมือนบ้านพี่หมิวนะคะคอมเมนต์มานะคะ พอเราเผาขยะค่ะสิ่งที่จะตามมาก็คือมลพิษค่ะ
ค่ะ
มลพิษนะคะภาษาไทยใหญ่ค่ะมลพิษมลพิษค่ะ
ค่ะภาษากะเหรี่ยงก็จะทับศัพท์ไปเลยค่ะมลพิษมลพิษเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ พอเผาเราก็จะมีควันค่ะควันไฟนะคะภาษาไทยใหญ่ค่ะควันไฟควันไฟค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะภาษากะเหรี่ยงนะคะมูอูค่ะมูอูค่ะ
พอมีควันไฟแล้วก็จะต้องมีนี่ค่ะหมอกควันค่ะ
ค่ะ
หมอกควันภาษาไทยใหญ่ค่ะหมอกควันหมอกควันค่ะ
ค่ะภาษากะเหรี่ยงค่ะตะเอ๋อค่ะตะเอ๋อ
ค่ะแล้วก็ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากการ
เผาค่ะ
เผา ภาษาไทยใหญ่ค่ะเผาเผาค่ะ
ค่ะภาษากะเหรี่ยงนะคะกือค่ะกือ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วขยะเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเผานะคะน้องหมิวมันสามารถที่จะเอาไปแยกเนาะเป็นประเภทเพื่อที่จะเอาไปรีไซเคิลได้เช่นกรณีถ้าเป็นขยะพลาสติกนะคะเขาจะส่งเข้าโรงงานเนาะแล้วหลอมอีกรอบหนึ่งหลอมเนี่ยจะแยกออกมาได้เป็นน้ำมันบ้างได้เป็นพลาสติกเพื่อที่จะเอามารีไซเคิลอีกรอบหนึ่งได้บ้างกับอีกอันนึงค่ะถ้าเป็นขยะเปียกมันสามารถที่จะย่อยสลายได้เพื่อที่จะไปเป็นปุ๋ยซึ่งโครงการ
อืม ค่ะ ค่ะ ยาสละค่ะ
Clean Air Hero ในปีที่ผ่านมานะคะก็มีน้องๆจากนวมินทร์นะคะ ที่เอาขยะไปทำเป็นปุ๋ยเนาะจากเศษพืชเศษผักนะคะคำว่าย่อยสลายค่ะภาษาไทยใหญ่ค่ะย่อยสลายย่อยสลายค่ะ
ใช่ ค่ะภาษากะเหรี่ยงนะคะลอบุยค่ะลอบุย
ค่ะคำถัดมาค่ะเวลามันย่อยสลายแล้วเนาะอากาศแถวนั้นก็จะไม่เสียใช่ไหมคะก็จะแบบ
ใช่ค่ะ
ได้อากาศที่ดีอะไรเงี้ยนะคะอากาศค่ะภาษาไทยใหญ่นะคะ อากาศอากาศค่ะ
ค่ะภาษากะเหรี่ยงนะคะกะลีค่ะกะลีค่ะ
ค่ะ แล้วก็ พอมีอากาศแล้วก็ต้องมีแหล่งน้ำใช่ไหมคะ
แหล่งน้ำใช่ค่ะ
ที่จะบอกว่าสิ่งแวดล้อมแถวนั้นหรือว่าภูมิทัศน์แถวนั้นค่อนข้างจะดีนะคะ
ค่ะ
แหล่งน้ำนะคะแหล่งน้ำภาษาไทยใหญ่ค่ะแหล่งน้ำแหล่งน้ำแต่ถ้าเป็นต้นน้ำอะค่ะจะใช้คำว่าโหน้ำโหน้ำค่ะ
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะทีหล่อค่ะทีหล่อ
ทีแปลว่าน้ำค่ะถัดมาค่ะ
น้ำค่ะ
คือคำว่าป่าไม้ค่ะป่าไม้นะคะภาษาไทยใหญ่ค่ะป่าไม้ป่าไม้ค่ะ
ป่าไม้ใช่ ค่ะภาษากะเหรี่ยงนะคะป่าค่ะป่า
ค่ะแล้วก็คำสุดท้ายค่ะป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์
ค่ะ
ก็จะนำมาซึ่งธรรมชาติใช่ไหมคะธรรมชาติภาษาไทยใหญ่ค่ะธรรมชาติธรรมชาติค่ะ
ค่ะ ค่ะภาษากะเหรี่ยงก็จะเรียกเหมือนป่าไม้ค่ะก็คือป่าเหมือนกันค่ะ
ป่านะคะป่านะคะอย่าเผานะคะน้องหมิวคะต้องกลับไปบอกครอบครัวนะคะใครเป็นคนเผาคะหนูนี่แหละค่ะใช่ไหมคะนี่มือเผาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งจับนะคะแบบนี้นะคะไม่ได้นะคะเราต้องแปรรูปเศษขยะเศษ
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
ใบมงใบไม้อะไรนะคะแปรรูปมันเนาะให้มันไปเป็นสิ่งที่มันจะมาช่วยทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นนะคะและเดือนนี้นะคะก็มีวันสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อย่าลืมไปติดตามชมกันนะคะว่าวันสิ่งแวดล้อมศูนย์ ICT มีกิจกรรมดีๆอะไรบ้างนะคะ ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะทาง
ไลค์กดแชร์ค่ะ
Facebook นะคะ MHSICT Fanpage ค่ะ
ค่ะ YouTube นะคะ MHSICT ค่ะ
ค่ะและ TikTok และ IG นะคะ MHSICT Knowledge Park นะคะติดตามพี่เอมพี่มิวนะคะศูนย์ ICT และวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนนะคะที่ช่องทางเหล่านี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็กลับมาพบกับเรานะคะรายการ
สร้างฝันสร้างคิดภาษาน่ารู้ค่ะ
ค่ะไทยใหญ่และกะเหรี่ยงนะคะหรือว่ามาพบกับเราได้ที่ศูนย์
ค่ะ
ICT อุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอนวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนได้นะคะและพบกันใหม่
ค่ะ
EP หน้าค่ะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ